ครับการติด sportlight นะ แนะนำนะครับ เผื่อใครๆเอาไปใช้ได้ sportlight ด้านหน้าเนี่ย เราใช้ยางรถยนต์นะครับ ตัดมาประมาณนี้ นะ แล้วมาติดด้านบน ยางในรถยนต์เก่าๆนะฮะ ตัดมาติดไว้ตรงนี้ ใช้กาวร้อนหยอด นะครับ มันก็จะ บดบังได้ว่า แสงที่จะเข้าตาคนได้ประมาณหนึ่ง ผมว่าได้ผลดีนะครับ ลองดู ไม่น่าเกลียด ใช้ได้ นะฮะให้มันยืดออกมา มีปีกยืดออกมาบัง แสงเข้าตาคน ครับ เห็นไหม เราบังหลอดไฟแผงบนได้ไหม เนี่ย บังได้ แสงไม่เข้าตาคนนี้บาน อย่างน้อยเข้าน้อยลงครับ ครับแนะนำแค่นี้ครับ